รายการนี้เป็นรายการที่วุ่นวาย ดูแล้วหัวใจคุณจะวาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเห็นผู้ชายรักกัน ล้วงลึกบุกไปหาทั้งคู้จิ้น คู่จริง พาไปฟินกันให้หมอนกระจาย เตรียมหมอนไว้จิกด้วยนะจ๊ะ
จะวายจะวายแล้ว
อะไรเนี่ย
ยังไงครับเนี่ย ห้าสี่สามสองจะวายค่ะ
ซีนแห่นาคมาดูกันดีกว่าว่าใครเต้นแรงสุด
น่าจะเป็นพี่มิวป่ะคะเต้นแรงสุด
เราถือหมอนเราแบบเรียบร้อย
แฟนๆก็ต้องถือหมอน ตอนนี้จะพาทุกคนไปที่ไหนคะพี่มิว
ใช่เดี๋ยวจะพาไปไปรถบ้านของผมวันนี้ครับผม
ก็ไปประเดิมมาแล้ว
แรงมากผมยังไม่ได้เข้าเลย
ว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหน
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่รักน้อง รักน้องกัฟด้วย
แม่ พาพี่มิวมาปองผม
อ่า อันนี้ต้องพาก็เหมือนลูกชายมาได้ลูกสาวเราอ่ะอุ้ย
ใจจะวาย
TharnType The Series season สองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะใจจะวายนะคะพามาบุกกองอีกแล้วนะคะ ก็คือข้างหลังนี้ก็จะเป็นหน้าเซตเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นเอ่อจอมอนิเตอร์นะคะ ที่ผู้กำกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงมานั่งดูจอกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาบุกทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ของวัดนี้และงานวันนี้นะคะ เพราะว่า location วันนี้ก็คือวัดแคไหนนั่นเองไปดูเลยค่ะ
สมาชิกของเรานะครับไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว วันนี้ผมพาน้องๆอีกสองคนมาด้วย
ไหนคะไหนคะไหนคะ
ทางนู้นเลย
ไหนคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันก่อน เราคงรู้จักกันอยู่แล้วแหละ
ใช่
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สนะครับรับบทเป็นเฟียสครับผม
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับรับบทเป็นหมอคุณพลครับ
แต่ละคน
แกะกล่องเลยแกะกล่อง
ใช่ครับผม ซึ่งคนนี้อาจจะเห็นหน้าค่าตามาบ้างนะฮะแต่ว่าอยากจะถามว่าอันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับบทแบบเป็นตัว main บ้างละ
รู้สึกกดดันเพราะแบบ
เป็นนักข่าวไปแล้ว
เป็นนักข่าวไปแล้วสัมภาษณ์
รับบทนักข่าวหนึ่ง
อ่ะนักข่าวหนึ่ง
นักข่าวหนึ่ง
ก็กดดันเนาะเพราะว่าแบบมันเป็นแบบปกติเราจะได้เป็นรับเชิญซะส่วนใหญ่ใช่จะเป็นแบบบทเล็กๆน้อยๆเราไม่ต้องจำอะไรเยอะจำ detail เยอะแต่อันนี้เหมือนกับว่าเรามาเป็นแบบนักแสดงเริ่มจะเต็มตัวแล้วเนาะเรียกว่าเต็มตัวได้ไหม
ได้สิ
เต็มตัวเนาะ
ใช่ก็ค่อนข้างต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรเนาะแล้วก็ซีซั่นแรกเราทำมาดีมาก
ใช่
ใช่ซีซั่นหนึ่งทำมาดี
โดยเฉพาะเทคโน
เทคโน
ใช่เทคโนโลยี
เล่นดี
มาก
ใช่
แล้วก็ชงเข้มซีซั่นแรก
ชงเข้มใช่
และซีซั่นสองบอกได้เลยว่าเด็ดมากกว่าเดิมอีกในการชงและและคำพูดคำจา เรียกได้ว่าคำพูดคำจาดีกว่า
เขาโตขึ้นแล้วไม่โตขึ้นไหมในซีซั่นสอง
หมายถึงตัวหรือสมอง โตขึ้นไหมโตขึ้นครับ มันก็ดูมีมีเล่ห์มีเหลี่ยมของของความเป็นเทคโนขึ้น เพราะว่าซีซั่นแรกก็ดูโง่โง่ไปเลยดีกว่าเรียกว่า อันนี้ก็ดูโตขึ้น
ซีซั่นนี้เรียกว่าฉลาดนะ
อ่าฉลาดขึ้นมาบ้าง บวกกับโจนเหมือนเดิม ไม่มี เอาเดี๋ยวไปที่คุณหมอดีกว่า
อ่ะน้องเต้เป็นไงคะ ก็จะไม่ต้องนั่งใกล้เลยเนี่ย
พี่ป่วยครับ ป่วยป่วยคุณหมอมีเข็มสักเข็มไหมครับผม ฉีดยาฉีดยา
ฉีดยา ใจจะวายใจจะวาย
เหมือนชื่อรายการเลยอ่ะ
ใจจะวาย
รู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมครับว่าได้มาเป็นนักแสดงในซีซั่นสองนี้ก็รู้สึกเหมือนแบบว่า
โทษนะโทษนะไม่ได้อ่ะคุณแบบส่งส่งใหญ่มากคุณต่อ
อ๋อนี่เขาก็ keep character เทคโนไง
โอ๊กไม่ได้ keep character กูเป็นของกูอย่างนี้
ได้รับบทเป็นหมอขุนพลครับก็รู้สึกว่าเหมือนแบบทุกคนก็คงจะเห็นแหละว่าหมอเนี่ยจะมีความเป็นทางการแล้วก็เรียบร้อย
อะไรกระซิบอะไรกันกระซิบอะไรกันครับ กระซิบอะไรกัน
เลิกลาก
เลิกลากเลิกลากแบบเอาเอางี้ก่อนมึงแนะนำตัวเสร็จหรือยัง
ยัง
สรุปเป็นใครสรุปเป็นใครยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่ไม่เอาสาระนะ
รายการไม่มีสาระเออ
มึงแค่ชื่อรายการเอาชื่อรายการก่อนชื่อรายการ
ชื่อรายการ
ใจจะวายเดี๋ยวทำใจจะวายที่ใจจะวายใจจะวายแล้ว
อะไรเนี่ย
ยังไงครับเนี่ย แพ้แล้วแพ้
อันนี้ไม่ประจำหรอ
แพ้ห้าสี่สามสองใจจะวายค่ะ เราลงมาจากรถของน้องมิวแล้วเรามาเจอ คนเขียนบทคนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็อากาศดีค่ะแดดร้อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนวันนี้คือประโคมเลยค่ะกินกันแดดบ่ายสิบโมงแค่บทตอนเจ็ดโมงเช้าแล้วก็บอกว่าไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมท่องนะเพราะพี่กำลังเพิ่มบทอยู่เพิ่มสดเลยเพิ่มเพิ่มเพิ่มวิปิ้นปิ้นเลยปิ้นเลยแล้วแจกบท
แล้วทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้ไหมได้
มันเป็นแบบว่ากฎบังคับเลยว่าต้องอ่านเดี๋ยวนั้นทำได้เดี๋ยวนั้น
เป็นพี่อ่ะอะไรพี่เมย์ทำให้
หลังๆทำบ่อยจนนักแสดงเริ่มบอกพี่เมย์ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะจะเพิ่มแบบนี้
เรียกได้ว่าพี่เมย์ค่ะเขียนบทหน้าเซตเลยละกัน ดึงตัวมาพูดคุยกันเรียกได้ว่าเดี๋ยวเกาะติดชิดพี่มิวไปเลยค่ะ
เกาะเลยครับผมก็เมื่อกี้เพิ่งถ่าย เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งถ่ายเป็นเป็นซีนที่เหมือนพาเนี่ยเขาอยากมาช่วยไงว่าแบบจัดการเตรียมงานอะไรพวกนี้อยากมีส่วนร่วมซีนต่อไปน่าจะบันเทิงแล้วเพราะว่าจะเป็นซีนรวมดาวซีนแห่นาคมาดูกันดีกว่าว่าใครเต้นแรงสุด
น่าจะเป็นพี่มิวป่ะคะเต้นแรงสุด
เราถือหมอแล้วเรียบร้อย
แฟนๆก็ต้องถือหมอ แล้วตอนนี้จะพาทุกคนไปที่ไหนคะพี่มิว
ใช่เดี๋ยวจะพาไปไปรถบ้านของผมวันนี้ครับผม
ก็ไปประเดิมมาแล้ว
แรงมากผมไม่ได้เข้าเลย นี่ทุกคนเข้ามาดูเลยครับ นี่โอ้โหมีหลายมีที่นั่งเต็มไปหมดเลย
เออเอาเปิดเพลงเราด้วยเอา
มีคำไหนที่มันมากกว่ารัก เธอได้ทำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ
สี่ล้านยังคะสี่ล้านยัง
ใช่สี่ล้านไปแล้ว
แล้วเหรอ
เมื่อคืน
เขาบอกว่าคันนี้มาจากแฟนคลับชาวจีน
โอ้โหน่ารักมากเลยครับผมก็ นี่แหละเดี๋ยวพอเขาช่วยร่วมมือกันอาจจะวิ่งมานอน แล้วแล้วเดี๋ยวถ้าถ่ายเมื่อไหร่มาปลุกผมด้วยนะ
ปลุกเดี๋ยวมาปลุกเดี๋ยวมาปลุก
สุดยอด
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบน่ารักมากเลย
เปิดเพลงเราตลอดแล้ววนไปวนมาอยู่
ดีเลยครับผม
ฝากถึงน้องๆที่มาเติมก่อนเราหน่อยค่ะ
วายมากเลย
บ่ายแล้วค่ะบ่ายแล้วค่ะตอนนี้นะคะรถพี่มิวก็ถูกตกแต่งเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมาม่าได้มาถึงแล้วเราก็ยังไม่หยุดถ่ายแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปหามาม่ากันค่ะมาม่าสวัสดีค่ะ วันนี้เห็นบอกเอาอะไรมาส่งมา
เออ เอฟ ซี สั่งของน้องจอมก็เลยคุณแม่ก็เลยอาสาที่จะมา
มาให้เอง
มาให้เอง
เป็นไงคะมาวันนี้เห็นแบบ food truck รอบเช้ารอบบ่าย
ดีใจมาก
เขาบอกห้าสิบกว่าคัน
ใช่ก็ดีใจมากขอบคุณบอกไงมาม่าก็ยังยืนยันคำเดิมว่าขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่รักน้องรักน้องกัฟด้วย
แม่
ดีใจดีใจทุกคนทุกคนต้อนรับ น่ารักน่ารักทุกคน
หลายคนลุ้นด้วยคุณแม่เขาบอกเขาอยากให้เป็นคู่จริง
ใช่ไหม
ตรงนี้คิดยังไงบ้างคะ
ก็ต้องแล้วแล้วแต่ลูกบอกแล้วไงเราให้อิสระ
แล้วแต่ลูก ถ้าเกิดลูกชอบปุ๊บ แม่ก็ชอบด้วย
ใช่เพราะแม่ลูกเราลูกเราใช่ไหมรักรักใครหรืออะไรชอบใครเราก็จะอ่า happy กับลูกเรา
เพราะว่าตอนนี้ความรักเราสามารถรักใครก็ได้แล้วใช่ไหมแม่
ใช่ให้ให้ลูกใช่อ่าทุกอย่างบอกแล้วไงเขาก็บอกแล้วไงว่าไม่จำกัดเพศไม่อ่าแต่
เอาคุณผู้ชมตอนนี้ แม่ไฟเขียวแล้วนะ แม่ไฟเขียวแล้วมาม่าไฟเขียวแล้วอยู่ที่มิวกับกัฟแล้วตอนนี้อ่ะแม่ฝากซีรีส์หน่อยค่ะซีซั่นสอง
ยังไงก็ฝากซีรีส์ซีซั่นสองนะคะยังไงก็ติดตามน้องน้องก็ตั้งใจทุกคนทั้งทีมงานทุกคนน้องนักแสดงทุกคนตั้งใจเต็มที่ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราจะมาตามหาชอปเปอร์ชอปเปอร์อยู่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บุกมาข้างหลังเซตเลย
ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงพักใช่ไหมคะ
ก็ซีนนี้ยังไม่มีผมครับ
อืมเพราะเราถ่ายไปแล้วตั้งแต่เช้า
ใช่ซีนนี้จะเป็นซีนที่ คุณแม่เชิญทานเข้ามาให้ปลงผมครับผม
เราก็เลยมา เล่นกับแมว
เกี่ยวเสื้อ
ปกติชอบแมวอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ปกติที่บ้านเลี้ยงแมวอยู่แล้วครับ
เราเป็นทาสแมวเนาะกลับมา
เอาจริงๆทาสหมาก็เป็นนะครับ
เราเป็นทาสทุกคน
ได้หมดครับ
แล้ววันนี้จะถ่ายถึงกี่โมงคะ
วันนี้เห็นว่าเลิกเลิกเร็วครับเพราะว่า เป็นซีนบวชก็ถ่ายประมาณแสงหมด
เห็นบอกว่าเข้าฉากกับแม่แอลอัมพาด้วย
ใช่
เป็นไงครับพอแบบว่าเจอนักแสดงรุ่นใหญ่
ผมว่าจริงๆก็มันเกรงจนเกรงตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไปแล้วครับจนตอนนี้ก็เริ่มแบบสนิทกับพี่กระดุมกับแม่แอลแล้วก็เลยไม่ได้อะไรมากแต่ว่าตอนซีซั่นหนึ่งก็คือแบบเกรง
ให้เงียบแล้วค่ะคุณผู้ชม เอาเอา สวัสดีค่ะแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้มา หาแม่ถึงหน้าเซตเลย
ใช่ดีใจเป็นล้นพ้น <laughs> วันนี้มางานอะไรรู้เปล่า
งานอะไรคะ
งานบวชของลูกชายค่ะไทย
เป็นยังไงบ้างคะความตื้นตัน
ในเรื่องต้องตื้นตันมากเพราะเป็นลูกชายคนเดียวใช่ค่ะ ของกินมีเพียบแล้วเป็นชุดๆเลยนะเด็กกลางวันมาอีกชุดหนึ่งแล้วมาจากไหนรู้ไหมคะ แฟนคลับ ทานกับไทยค่ะต้องบอกเลยว่าบารมีลูกเต้านี่ที่ได้กินกันเนี่ย
หลายประเทศเลยเนาะแม่
หลายประเทศมากันแบบโอ้เต็มเม็ดเต็มเต็มที่เลยอะค่ะซีนแรกนี่หมดไปสองซีนแล้วนะคะเดี๋ยวต้องดูตอนฉากเออเขาเรียกอะไรอะฉากลำหน้านา
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับน้องมิวน้องกัฟอะ
ชอบเขาเป็นเด็กน่ารักนะยิ่งไทยแล้วแบบว่าอัตโนมัติอะบ้านเราจะเป็นบ้านออกตลกก็จะเล่นแต่ทานนี่ก็คนเรียบร้อยก็จะเล่นออกมันนิดๆกับไทยแต่พ่อกับแม่เนี่ยฮาสุด
ๆเห็นบอกว่าในฉากนี้มีแบบว่าพาพี่มิวมาปองผม
อ่า อันนี้ต้องพาเขาก็เหมือนลูกชายมาได้ลูกสาวเราอ่ะ <laughs> จูงมาแล้วก็เอามาแบบตัดผมนิดๆนะอะไรอย่างเงี้ยหวานแหววแต่ไม่รู้พระเอกเอาหางตาช้อนมองเปล่า
อันนี้แม่ก็เป็นคนชงด้วยเต็มที่
แม่ชงเต็มที่แต่พ่อมันห้ามแต่ตอนหลังพ่อก็เอออหอมซีซั่นสองนี้นะคะต้องดูให้ได้TharnTypeค่ะสนุกมากกว่าซีซั่นหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะมากระซิบบอกแม่ว่าเป็นยังไงสุดๆค่ะต้องบอกนี้เลย
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ส่วนไตเติ้ลก็มาแจมกิน
ใช่
กินทั่วเลยครับ
น้ำลิ้นจี่กินกันไป
ป้อนไปแล้ว
ไหนอยากดูอีกรอบนึง
ชื่นใจมาก ในซีรีส์ก็กินกันนะ เอ้ยเอ้ย
กินกิน
ไม่ได้กินเออกินข้าว
ข้าว
เราได้เอาเทคนิคของTharnTypeมาใช้กับคู่เราไหมครับ
TharnTypeก็ใช้นะครับ
ใช้เลยเหรอ
เขามีไกด์ๆมาแล้วเราก็
อะไรอย่างนี้
ปากเขาเปื่อยเราจะขนาดไหนคะ
เราไปดัดแปลงครับแต่เขาแต่เขาไกด์มา
อันนั้นเขาปากเปื่อย ของเราปากหาย